โอ้ย ละนอ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องคอยทั้งเมืองลาว ฟ้าห้องยาวทั้งผาเต็ม แนมเบิ่งผาสันสันมีห้อยเต็มโหบหลายอย่าง นางขอเชิญพวกพี่น้องลองไปเที่ยว แม่นเที่ยวชม เด้อคุณ เด้อ นอนอ นอ อันนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ยพุทธโศก54เขาโขงเจียมเฮาปีทองเที่ยว ป่าไม้เขียวสองฝั่งน้ำทางซ้ายนั่นแม่นลาวสาวหนูจรขอก้าวเกี่ยวไก่น้ำเที่ยวให้สุขใจ สุดแดนไทยเมืองโขงเจียมให้เที่ยวชมดูแขนแดนที่มีห้อยแต้มผาสั้นสั้น อยู่แคมทา เด้อพอเด้อมีหูปลาตัวบ่น้อยมีห้อยแต้มแต่เก่ามา บางบอนมีหูปลามีห้อยฝ่ามือคนตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นั่นแม่นไผเป็นคนคนคงสิโดนมาแล้วหลายพันปี แต่พ้นผ่าน เดนอ เรื่องบ่มีตำนานบ่มีไผหูใดนิทานอ้างกะบ่มีเชิญไปเด้ อพวกพี่พี่เชิญไปเที่ยวชมวิวไปเบิ่งทิวเขาสูงตะลิงผู้พันก่อนตอนนี้ทางการสั่งผาสั้นสั้นเพื่อท่องเที่ยวป่าไม้เขียวริมแม่น้ำถึงยามเศร้าแห่งสะอ่อน ไปเบิ่งหินสะงอกงอนตั้งเป็นบอนเลี้ยงลายเลาะตามสายลำโขงต่อลงมาทางใต้ เบิ่งบังไฟของท่านองค์หน้าข้าจุดให้เบิ่งถึงเมื่อเดือน11 เพ็งทุกปีมีพี่น้องมาคอยจ้องถ้าเบิ่งกันส่วนบังไฟวานั้นผัดเกิดอยู่กลางโขงจักสิลงความเห็นว่าจังใดบ่ทันหูดูบังไฟพูดขึ้นตามสายชนอยู่วี เวียง แน่นอไผบุญมีจังสิพ่อขันบุญน้อยกะบ่เห็นเรื่องเป็นมาจังสิพิสูจน์เบิ่งเด้อกับตาถ้าสวนของนายไส้ขยันการบ้านตามุยไผคงหู ไปดูวังเว้นธรรมองค์นาคา อาศัยอยู่ เด้อพอเด้อไปดูยามสงกรานต์กะสิเห็นหอดถ้ำคนเฮาได้แว่เสาไปเบิ่งตอนเศร้าเศร้าไปเบิ่งหาดอินปัดดูเหมือนมีคนผัดเป่าวีให้จนเกียงเลี้ยงกันไปเป็นน้องน้ำองค์นาคาขึ้นพักผ่อนบ่อนนั่นอื่นบุงพาดขนาดกายขึ้นถึงเป็นหนองน้ำว่าใหญ่ยาวพวกไทยเล่าพากันไหวบูชาถูกเศร้าคำว่าองค์นาคาก็คือผู้เพิ่นสร้างลำน้ำเจ้าแม่โขง องค์สุโธธนากาขุดกลลำโขงมีทั้งโง่ทั้งโคตรตะลิงวังเว้นน้ำไปดูย่ามตาเว้นขึ้นกำลังแสงสอดส่อง เด้อพอเด้อมองตาเว้นโผล่ขึ้นยามเศร้าเบิ่งสะอ่อนไปเบิ่งผาสะโงกงอนตั้งเป็นบอนเลี้ยงลายสายลมเย็นยามแลงแห่งคะนิ่งถึงชัวไปดูเสาเฉลียงตั้งเป็นคือคนมาตกแต่ง อีพ่อเอ๋ยไปเบิ่งธรรมศาสตร์สั่งแต่เป็นธรรมศาสตร์สั่งสั่นขึ้นบ่แม่นคนมันมีหลายมากล้นที่ท่องเที่ยวเมืองโขงเจียมระหว่างโขงกับมูลร่วมกันเป็นสายน้ำจนมีน้ำคนอื่นสายทานไหลลงวี วี เด้นอ น้ำสองสีลือซื้อกล่องมองแล้วผัดแหงงามตุดสงกรานต์ย่ำเล่นน้ำสองฝากฝั่งไทยลาวบ่าวสาวพากันนัดพบกันสิส่งน้ำตามประเพณีเข้าไทยลาวเฮาพี่น้องเก่า เฮาเอ้ยแขกทางไก่ไทยต่างบ้านโอ้ยมาพอ บ่อยากหนี บุญเฮามี โอ้ยนอนอ